โฉมหน้าครับ แม่แม่ตอนตอนที่แม่ตอนเย็นจูงไอ้กี้จูงไปไงครับแม่ ที่มันไปงับขาเขาอะครับฮะ แม่ ฮะ แม่
ไม่อร่อยตรงนี้เนาะ
อืม เนี่ยเสียเสียเสีย เสียตังค์ไปเท่าไหร่เมื่อเมื่อเมื่อตอนเย็นอะฮะ แม่ แม่ตอบผู้สื่อข่าวหน่อยครับแม่ครับ แม่ ฮะ แม่ นี่ฮะนี่นี่นี่จำเลยนี่ นี่ อืม แม่แม่เสียตังค์ไปหกพันเท่าไหร่นะครับเมื่อตอนเย็นนะครับฮะ ฮะ นี่เจ๊อ้อยนี่ จูงหมาไปเดินเล่นมางับขาเขาเอ๊หกพัน อืม แม่จ่ายค่าทำขวัญให้เขาไปอีกเท่าไหร่ ฮะแม่ครับแม่ นิ่งสยบเคลื่อนไหวเหรอแม่ นิ่งสยบเคลื่อนไหวเหรอฮะ ฮะ เออ อืม